5 Minute Podcast. Improve Every Minute Brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด 30%เช็คราคาประกันฟรีใน 60 วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ 5 minutes goodtime นะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที กับ การทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นนักลงมือทำ ผมเอาบทความมาจากโทมัสออปปองนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เขียนบทความในมีเดียมในอะไรเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็เขาก็พูดประเด็นที่น่าสนใจเรื่องนี้นะฮะ บอกว่าให้ระมัดระวังสิ่งที่เรียกว่า knowledge trap knowledge trap คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยอาจจะใช้คำว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็เป็นไปได้นะครับ ในบทความเนี่ยเขาพูด ถึงไอ้ 80-20 Pareto นะฮะไว้ค่อนข้างดีเขาบอกว่า success is 80% action 20% knowledge คือคุณจะสำเร็จได้เนี่ยนะฮะ ความรู้ต้องมี นะครับแต่มันไม่ใช่ส่วนที่เยอะมันเป็น action หรือการลงมือทำต่างหาก แล้วการลงมือทำมันก็จะส่งผลไปที่ความรู้ นะครับเขาบอกว่าคุณจะอ่านหนังสือเยอะๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมี knowledge เยอะเนี่ยนะ แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำอะไร มันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วทำยังไงเราถึงจะลงมือทำได้รวดเร็วขึ้น เขาจะบอกว่าถ้าเราลงมือทำโดยไม่รู้อะไรเลยนะฮะคือไม่มีแผนอะไรเลยเนี่ยมันก็ดูอันตรายจนเกินไปใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ทำแบบนั้นนะคนส่วนใหญ่เนี่ยตรงกันข้าม ก็คือว่าหาข้อมูลนะหาข้อมูลเยอะเลยนะฮะ หาข้อมูลเต็มหมดเลย แต่ ไม่กล้าที่จะลงมือทำสักทีแล้วก็วนกลับไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพร้อมนะฉันจะรู้ข้อมูลเพียงพอ นะครับ เราจะเริ่มลงมือทำ แต่ในความเป็นจริงมันไม่มีวันนั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องรู้ประมาณหนึ่ง รู้กระบวนการประมาณหนึ่งแล้ว ต้องเริ่มทำปุ๊บเวลาลงมือทำเนี่ย action เนี่ยนะฮะ มันจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า result คือผล จะดีไม่ดีไม่รู้นะ แต่ว่ามันจะเกิด แล้ว result เนี่ยมันจะทำให้เรามี action เพิ่มขึ้น แล้วก็วนไปแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า snowball momentum เกิดขึ้น ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกเลยเนี่ยนะฮะ podcast EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่พันกว่าละของ 5 minutes แล้วก็ของ Mission to the Moon เนี่ย 1,200 200 เท่าไหร่ไม่รู้ละนะเลิกนับไปละ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องพอดแคสต์ผมแค่รู้ว่ามันต้องอัดลงโปรแกรมอะไรนะฮะแล้วก็ไปโพสที่ไหนแค่นั้นเองนะจริงๆแทบไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยนะฮะ แต่ว่า snowball effect ของการทำพอดแคสต์ในวันนั้นย้อนหลังกลับไป 3-4 ปีเนี่ยมันทำให้มี Mission to the Moon Media อย่างทุกวันนี้ ไม่ใช่บริษัทใหญ่โตอะไร แต่ก็เป็นบริษัทที่ผมภาคภูมิใจมาก นะครับมีน้องๆทำงานกันอยู่30กว่าคนเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเติบโตเราโตเป็นเท่าตัวหรือหลายเท่าตัวในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรที่แบบสนุกสนานที่ได้ทำตอนนี้คนรู้จักเรา ได้รางวัลที่2ของ Best Publisher อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากเฮ้ย มันต้องลงมือทำวันนั้นวันที่ผมเริ่มทำพอดแคสต์เนี่ยคืออย่าคิดว่า ชมตัวเองนะแต่ว่าจะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง วันที่ผมเริ่มทำพอดแคสต์เนี่ยผมมีต้นทุน ศูนย์เท่าทุกคนเพราะว่าตอนนั้นพอดแคสต์จะไม่มีใครฟังนะฮะ แล้วก็ผมก็ไม่ใช่คนดังอะไรแบบขนาดนั้นด้วยพูดกันตามจริงแล้วเนี่ยนะ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผม ทำตลอดแล้วก็ ช่วยให้มัน Mission to the Moon มีที่ยืนได้วันนี้เนี่ย ก็คือไม่เคยหยุดทำอะทำปุ๊บมันก็จะมี feedback นะฮะมี feedback เข้ามาว่าชอบไม่ชอบแบบนี้ยังไง แล้วผมก็เอา feedback นะ มาทำต่อ เพราะฉะนั้น action ก็จะเกิดเป็นผล ผลมันจะดีไม่ดี คุณก็เรียนรู้จากมันแล้วก็ทำต่อวนไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วมันก็จะเกิด snowball ขึ้นมาครับแล้วก็กลายเป็น สิ่งที่มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้น หาความรู้ได้ นะครับหาความรู้ได้ แต่ว่าขอให้ใช้ 80% ของชีวิตนะฮะ ทำงานจริงๆ 20% เนี่ย หาความรู้แต่ 80% ทำงานจริงๆนะครับ หนังสือเรื่อง The Practicing Mind นะฮะคนเขียนชื่อว่า Thomas Sterner เนี่ยเขาเขียนว่าอย่างนี้ Everything in life worth achieving require practice ทุกอย่างในชีวิตที่แบบควรค่าแก่การ ทำหรือว่าควรค่าแก่การได้มาเนี่ยนะฮะมันต้องอาศัย การฝึกซ้อม In fact, life itself is nothing more than one long practice session ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตคือ การฝึกซ้อมที่ยาวนานมากๆอันหนึ่ง An endless effort of refining our motions คือการพยายามอย่างไม่หยุดหย่อนในการทำให้เราเนี่ยทำเรื่องต่างๆให้ดีขึ้น When the proper machines of practice are understood, the task of learning something new become a stress-free experience of joy and calmness, a process which settle all areas in your life and promote proper perspective on all life's difficulties. เมื่อกระบวนการในการฝึกซ้อมและเข้าใจเนี่ยมันได้ถูกทำมาอย่างดีแล้วเนี่ยนะฮะการเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ยมันกลายเป็นเขาใช้คำว่า stress free ก็คือ ไม่เครียดอะนะเต็มไปด้วยความสงบแล้วก็ความปิติ ซึ่งอันเนี้ยมันคือความหมายว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตเรามันคือการลงมือทำ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
รู้ใจประกันออนไลน์ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจ ซื้อง่ายใน3นาทีปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ .com